เสื้อผ้าใช่ไหมครับ ที่ไม่ชอบคือผม ผมก็รู้ตัวว่าผมเป็นคนผิวแทนนี่ผมจะไม่ชอบใส่โทนที่สว่างๆครับ ครับ อย่างเสื้อเสื้อขาวอย่างเงี้ยครับเสื้อสีครีมนี่ตัวดีเลยครับ ผมสีเหลืองอย่างนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจครับใส่แล้วผมรู้สึกไม่มั่นใจเลย สีโทนมืดๆผมใส่ได้หมดเขียวขี้ม้าดำกางเกงเหรอครับ ก็ กางเกงผมก็ส่วนใหญ่ใส่ได้หมดครับ ขาสั้นขาสามส่วนขาเดฟครับ
<laughs> ในตู้เสื้อผ้ามีแค่สามสี ขาวดำแล้วก็สีเหลืองอะสีออกโทนแนวเหลืองน้ำตาลแต่สีที่อยากใส่ที่สุดอยากใส่สีชมพูอยากใส่ก็มีแค่เสื้อยืดแค่ตัวสองตัวแต่ คือเราเราใส่เราใส่แล้วคือผิวมันไม่ได้อะแล้วรู้สึกว่าเราเป็นกายไงไม่รู้แต่แต่มันเป็นถ้าสีขาวดำเป็นสี standard อยู่แล้วคือ ทุกสีผิวใส่ได้เป็น modern อยู่แล้ว
เขาบอก do well, live well and dress very really well. ดูยีนกลางๆ และนี่มันอมเขียวอ่ะ อันนี้มันอมเขียวเห็นไหมคะ มันอมเขียวมันไม่ได้
จะดีเหรอ
มันท้าทายตรงที่ว่าต่อไปนี้พี่ไก่ไม่ได้มาตัดเองหรือออกแบบให้ แต่พี่ไก่ต้องหยิบของตามท้องตลาดเนี่ย เหมือนมา ให้น้องเขาจับต้องได้ละ เป็นสไตล์ส่วนตัวเขา เอาของที่มีอยู่ทั้งหมด อันนี้ผสมอันนี้ อันนี้ผสมอันนี้ ซึ่งมันมันเป็นการเขาเรียกว่าถ้าเป็นคนที่ไม่มีเซนส์ทางด้านนี้จะลำบากมากในการ mix และ match ประมาณร้านค้าที่มีอยู่เกือบเป็นร้อยร้อยล้านหรือสองสามร้อยเป็นพันพันล้านอยู่ในนี้ค่ะ
Sorry.
ที่ไม่ไม่ชอบใส่เลยคือสีแดง
อ้าวแล้วบอกเมื่อกี้บอกอยากใส่สีแดง
แต่อยากใส่อะค่ะแต่ว่ามันเกลียด
อยากใส่แต่ไม่ชอบแต่อยากใส่
ใช่อยากอยากอยากหาใช่อยากลองดูว่าเป็นเพราะว่าสีแดง
อยากลองมัน
แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามีคนบอกว่าเออเราน่าจะใส่ตามเพราะเอกเกิดวันอาทิตย์น่าจะใส่สีสีแดงเป็นสีวันอาทิตย์ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วใส่สีแดงแล้วดูไม่มั่นใจ
ไม่ค่อยมั่นใจครับใส่แล้วผมรู้สึกไม่มั่นใจเลย
อืมนั่นคือทำให้เราไม่มั่นใจ
ครับใช่ครับ
แล้วแต่อะไรแล้วสีอะไรที่เรามั่นใจที่สุดที่เราใส่
มั่นใจเหรอครับ
อย่างสีตัวเนี้ยมั่นใจไหมที่เราใส่
อย่างนี้โอเคครับโอเคเลยสีโทนมืดๆผมใส่ได้หมดเขียวขี้ม้าดำเทาอะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดเลย
อืมอืมอืมแล้วกางเกงพี่ไก่มีวิธีบอกเขายังไง
พี่ไก่ว่าต้องแก้เขาที่ inner นะ เขามีทฤษฎีเขามีเหมือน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 พี่ไก่เนี่ยตอนแรกบอกว่ามาเป็นพิธีกรรายการเนี้ยพี่ resist ทันทีเลยพี่ต่อต้านเลยคือมันไม่ใช่อ่ะแต่พอเกิดได้ยินคำเป็นพิธีกรพี่ไก่พูดกับกล้องเนี่ยพี่ไก่พลาดแล้วตั้งแต่คำแรกพี่ไก่ช็อกคือพี่ไก่เฮ้ยฉันไม่ใช่ พิธีกรดังๆแบบ ช่อง หลายๆช่องแล้วทีนี้พอพอแบบว่าตัดคำว่าพิธีกรออกพี่ไก่โอเคเพราะฉะนั้นปัญหาที่แก้แก้ตรงนี้มากกว่า inner เขาต้องแก้ตั้งแต่ inner ลบเขาเรียกว่าเหมือนพี่ไก่อะเอายางลบ มาลบเขาอะ ในการออกแบบอะ พี่ไก่กำลังออกแบบเขาใหม่
อยากลองดูว่าแบบเออเสื้อผ้าจะของพี่ไก่ที่ว่าจะจัดให้วันนี้จะ
จัดพี่ไก่จัดให้นะอืมไม่ได้ตัด่
ใช
ถ้าตัดให้เนี่ยมันเรื่องใหญ่มากพี่ไก่จะทำให้แฟชั่นจับต้องได้ก็คือใช้แฟชั่นทั้งหมดใน
อืม
Terminal ยี่สิบเอ็ดนะหลายๆร้อยล้านค้าเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นตัวเองเดินไปที่เนี่ยอาจจะไม่มีในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือตัวเองคาดหวังแต่พี่ไก่จะ ทำในสิ่งที่มีเนี่ยมา match กับตัวเองให้ได้
ค่ะ
แล้วตัวเองต้องดูดีกันด้วย
อืม
ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเตรียมอะไรมาบ้างสำหรับมารายการเนี่ยวันนี้มาเปลี่ยน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับเบิร์นนี้วันนี้เบิร์นมาพร้อมความหวังเลยครับ
อืม
หวังว่ากลับไปแล้วนี่เบิร์นจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ดีกว่าเลยครับ
อืม
เบิร์นค่อนข้างเชื่อมั่นเต็มที่เลยครับ
อืมเชื่อมั่นเต็มที่
ครับ
อืม
แล้วตัวเองอะคะ
ก็อยากมาลองดูเพราะว่าก็เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของพี่ไก่ก็อยากมาลองดูครับ อืมแล้วก็วันนี้ก็
อืม
แต่งตัวมาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอยากมีอะไรเล็กๆน้อยๆ
อ๋อมีผูก
จริงๆมันมีในในใจอยู่ที่อยาก
อ๋อ
ที่อยากได้
อาทิเช่น
อาเช่นคือ
อ่าถามทีละคนในใจ
คือคือน้องเป็นคนแบบว่าเรียน art น้องก็อยากได้เสื้อผ้าที่มันเกี่ยวกับ art art นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้า
ใช่พี่ไก่ใช่มันมัน
ถ้าถ้าถ้าให้ไปแต่งสูทผูกไทอะไรอย่างเงี้ยแบบเออแบบ
อ๋อไม่ไม่ไม่มันถ้าสูทก็ต้องมีสไตล์เป็นของเราถ้าสมมุติต้องออกงานแบบนั้น
ใช่ ใช่
มีเยอะแยะที่ฝรั่งใส่ยีนกับเสื้อสูทแล้วใส่เสื้อยืด หรือเสื้อเชิ้ตปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตพับแขนใส่เสื้อสูท พร้อมกับยีนออกงานแล้วโคตรเท่เลยในงานแต่งงานทำไมคนไทยต้องใส่สูททั้งชุด อันนั้นอะ art Life is art เพราะฉะนั้นตัวเองต้องเรียนรู้ด้านนี้มาก คำว่า art คืออะไรไม่ใช่ว่าตัวเองแบบว่า art ต้องเป็นยีนขาดแล้วก็อ๋อ art ใส่สูทไม่ได้ใครเอาทฤษฎีนี้มาบอกคุณ
อืม
ลบความคิดนั้นออกโดยด่วนนะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
เออแล้วเบิร์นล่ะคะอ่ากับอาชีพในแบบคิดว่าวันนี้พี่ไก่เปลี่ยนไปแล้วตัวเองจะเข้าไปในวงการแบบสง่าผ่าเผยขึ้นไหมอะไรแบบเนี้ย
ครับอย่างน้อยคือถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วมันทำให้ผมมีความมั่นใจขึ้นนี่มันก็มีผลต่อหลายๆอย่างเลยครับความมั่นใจเป็น อะไรที่ครับ
อืม วันนี้คุณอาจจะต่อต้านรับไม่ได้ แต่คนมาในเมื่อคนชมคุณเยอะมากสามร้อยกว่าคนเนี่ยกับ ไอ้ที่คุณใส่อยู่เนี่ยแล้วคุณมั่นใจอยู่คนเดียวเนี่ย คุณจะเลือกอันไหน ทุกคนต้องเลือกสามร้อยคนเพราะว่าเขาชมฉัน เอ่อถูกไหมเพราะฉะนั้นโอเค do well live well and dress very really well โอเคไหมเพราะฉะนั้นแค่นี้จบถ้าคุณเก่งกว่าเราคุณก็ต้องแต่งตัวดีกว่าเรา จบอืมพี่ไก่หวังว่า ในฐานะ ถ้าเขาเรียกพี่ไก่ว่า fashionista ดีว่า นิตยสารไฮคลาสให้สมญานามพี่เป็นแบบนั้นนะฮะ เอ่อหรือประกาศนียบัตรอะไรก็แล้วแต่ที่การันตีพี่ไก่ พี่ไก่คาดหวังไว้ว่า เด็กไทยที่หน้าตาดี รสนิยมต้องดีด้วยค่ะ สั้นๆเข้าใจได้ใจความถ้ามีรสนิยมอัดกระป๋องขายพี่ไก่ว่าเด็กไทยควรจะต้องซื้อมาเสพมากินมาดื่มเป็นอาหารได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่ว่าหล่ออย่างเดียวแล้ว คิดว่าฉันหล่อฉันทำผมฉันฉันใส่อะไรก็หล่อ เออบางทีเขาไม่รู้หรอกมันเป็นการทำลายเขาบางทีคนไม่ต้องหล่อ แต่ดูโดดเด่นกว่าก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าประเมินตัวเองไว้เขาเรียกสูงนักให้ประเมินตัวเองต่ำ วันนี้พี่ไก่ขอขอบคุณร้านโมโนโซเดียมนะคะและน้องนัท ค่ะ ชุดกับชุดพิธีกรสวยๆเซ็กซี่แบบนี้นะคะใครอยากได้กระโปรงแบบนี้เข็มขัดสวยๆแบบนี้เชิญที่ร้านนี้เลยนะคะน้องนัทคอยดูแลแบบดีเลยค่ะขอบคุณมากเลยเนาะ แล้วรองเท้าก็ยังเป็นบลูจีนเนาะแบบไม่ได้ฟอก จริงๆทั้งชุดเนี้ย ทั้งชุดเนี้ย จำไว้เลยนะคะ อย่าใส่ฟ้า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 ซึ่งคนละโทนอะซึ่งซึ่งซึ่งถ้าเป็นฟ้ามันน่าจะเป็นฟ้าไล่ไล่กันนะคะไล่กันไล่กันฟ้าไล่จนน้ำเงินอะไรเงี้ยนี่มันสีมันกลางหมดค่ะฟ้าบลูยีนกลางๆและนี่มันอมเขียวอ่ะอันนี้มันอมเขียวเห็นไหมคะมันอมเขียวมันไม่ได้ เอ่อเบิร์นเบิร์นใส่ชุดนี้ไม่ได้เบิร์นต้องเปลี่ยนรองเท้านะคะแล้วถอดเสื้อออกเดี๋ยวให้ถอดเสื้อออกเลยนะคะถอดเสื้อออกแล้วดูอะไรจะเกิดขึ้นเอากระเป๋าออกถอดเสื้อออกค่ะ ถอดออก เดี๋ยวลองดูว่ามันเข้าไหมนะ เพราะเสื้อคุณมีลายสีดำนะ เล็กไปปะลองลองดูเล็กนะดูเล็กมากเนาะ อืมเล็ก โอ้ยไม่อย่าเลยมั้งเดี๋ยวของเขาพัง เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไก่ว่า ลองคู่นี้สิเบิร์น ฮะฮะฮะคู่ฮะฮะ มันจะ dark แล้วนั่นน่ะ แต่อ๋อมันโดนไฟมันดู dark อันนี้มันเป็นแบบนี้ลองลองใส่แบบนี้ใช่ไหมใหญ่ไหม อ่าลองดูลองดู อันนี้ไม่ผ่านนะคะเดี๋ยวจะหยิบหยิบ <laughs> เดี๋ยวไปหยิบกระเป๋าที่พี่ไก่เลือกไว้ให้มีอยู่สองใบที่คิดว่าเหมาะกับเขา เดี๋ยวไปหยิบมาให้นะคะ